สวัสดีค่ะ แอดวานเองนะคะ ก็สำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะคะ episode นี้ก็แอดวานทำขึ้นมาเพื่อที่จะอธิบายเรื่องราวของ The Lost Tomb 2 นะคะ ของปี 2021 นี้แหละ ก็คือบันทึกจอมโจรแห่งสุสานตอนตำหนักทิพย์วิมานเมฆนะคะ เกนติ้งเทียนกง ซึ่งแอดวานไม่ค่อยพูดถึงนะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะคะ เพราะว่าไม่ประทับใจเอาเลยสำหรับเวอร์ชันนี้นะคะ 2021 อันน้องที่มารับบทเป็นอูเสียนะคะ ก็คือไปซูค่ะ แล้วก็จางฉีหลิงนะคะ คือเจ้าตงเจ๋อ แล้วก็บทของอ้วนพังจื่อก็คือจางโป๊อี้ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่ามีท่านใดได้ชมเวอร์ชั่นนี้นะคะ ก็จะเห็นว่า โอ้โห คือเดินเรื่องได้ช้ามากๆเลยนะคะ อย่าง 10 ตอนแรกเนี่ย เล่น 2x ได้เลยค่ะ 2x หมายความว่า speed นะคะ คือความเร็วของซีรีส์ที่เราดูเราสามารถจะตั้งได้ใช่ไหมคะ ว่ามันเป็นปกติหรือว่าเร็วกว่า 1 เท่า หรือว่าเร็วกว่า 2 เท่านะคะ ซึ่งเราสามารถตั้งให้เร็วกว่า 2 เท่าได้ค่ะ เอาจริงไม่งั้นหลับนะคะสำหรับตอนนี้นะคะแอดวานคิดว่าบทละครนะมีปัญหาสุดๆค่ะ ถึงแม้ว่าจะได้นักเขียนบทละครถึง 2 คนมาเขียนก็ตามนะคะ คือคุณจางฮุ่ยกับคุณลีออนลีมาเขียนบทละคร เพราะว่ามันจุดสำคัญหลายจุดเลยค่ะที่มันหายไปนะคะ จากนิยายต้นฉบับคือบทละครน่ะมันก็ไม่ควรที่จะทำให้มันแย่กว่าตัวนิยายต้นฉบับขนาดนี้นะคะ <laughs> คือมันดีไม่เท่ากับนิยายต้นฉบับมันก็เลยโดนบ่นค่ะ ก็เลยไม่แปลกใจนะคะที่แบบเรตติ้งก็ได้เพียงแค่ 2.5 เท่านั้นจากเต็ม 10 นะคะ อันนี้เป็นอ้างอิงจากเว็บไซต์เต้าป่านค่ะ ตัวป่านนะคะ ก็ท่านใดที่พอได้ดูเวอร์ชั่นซีรีส์ของตอนตำหนักทิพย์วิมานเมฆแล้วจะถอดใจไม่อ่านนิยายต้นฉบับเนี่ย อันนี้คือขาดทุนมากนะคะ เพราะว่าทุกคนไม่ควรจะคิดว่านวนิยายต้นฉบับนั้นไม่ดี เพราะละครออนไลน์ที่เราชมเนี่ยมันไม่ดีค่ะ เพราะว่านิยายเนี่ยมันคือคลาสสิกมากๆเลยนะคะ แอดวานขอบอกก่อนอื่นเนี่ยแอดวานขอสรุปตอนจบนะคะ ของตอนไอ้ตำหนักทิพย์วิมานเมฆในนิยายต้นฉบับให้กับทุกท่านที่สนใจนะคะ ได้ฟังก่อน ก็คือตอนจบของเรื่องนี้ก็คือกลุ่มของพระเอกของพวกเรานะคะ คืออูเสีย แล้วก็เจ้าอ้วนนะคะ แล้วก็รวมทั้งท่านสามด้วยเนี่ยก็หลบหนีออกมาได้จากไอ้เนี่ยตำหนักทิพย์พิมานเมฆนะคะ แล้วก็ในที่สุดก็รอดชีวิตมาได้ด้วย แต่ว่า อาสามนะคะซานซูเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะแล้วก็จำเป็นต้องได้รับการรักษาในโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนนะคะส่วนจางฉีหลิงนั้นสุดเท่ของพวกเราก็เข้าประตูทองสำริดไปค่ะอูเสียนะคะก็เห็นว่าจางฉีหลิงเดินตามทหารหยินตามทหารหยินก็คือทหารผีนั่นแหละค่ะไปที่ประตูทองสำริดนะคะอูเสียก็เลย จริงๆคือเขาเป็นห่วงอยู่ตลอดเวลาแหละสำหรับจางฉีหลิงแต่ว่าพอเขาเห็นแบบนี้นะคะเขาไม่ได้กังวลมากนักเกี่ยวกับจางฉีหลิงที่เดินเข้าไปในประตูสำริดค่ะเพราะเขารู้ว่าจางฉีหลิงปลอดภัยแน่นอนนะคะเพราะว่าเป็นคนตระกูลจางนั่นเองแล้วก็มีการพูดถึงพันธสัญญา20 ปีด้วยนะคะนี่จอมวายร้ายอย่างเฉินผีอาซื่อเนี่ยก็เสียชีวิตในนี่แหละค่ะเกนติ้งเทียนกงนะคะทีมทั้งหมดของเขาก็คือพวกตัวโกงก็ถูกฝังอยู่ในวัดเกนติ้งนี่แหละ ที่เป็นการพิสูจน์ว่าไอ้สุสานที่วังจางไห่นะคะสร้างขึ้นในวัดในเกนติ้งเทียนกงนั้นอันตรายแล้วก็น่ากลัวมากนี่โจรสุสานหลายคนก็เสียชีวิตด้วยเหตุนี้นะคะคนดีๆมีความชอบธรรมบางคนเนี่ยหลังจากที่เห็นการตายของคนร้ายทั้ง4ก็คือของไอ้พวกเฉินผีอาซื่อเนี่ยก็รู้สึกว่าโอ้พวกเขาตายไปก็ดีแล้วค่ะ นี่หลายคนที่ชมอยู่นะคะอาจจะคิดว่าอาจารย์ฉีหลิงอ่ะไม่ออกมาหลังจากเข้าประตู สำริดเข้าไปแล้วนะคะซึ่งก็หมายความว่าเขาถูกฝังอยู่ในนั้นหรือเปล่าเขาตายหรือเปล่าอยู่ในตำหนักทิพย์พิมานเมฆนะคะไม่จริงค่ะจางฉีหลิงเราไม่ตายนะคะเพราะยังไงจางฉีหลิงก็คือมาปรากฏตัวจากประตูทองสำริดนี้ได้อีกครั้งในภายหลังพวกเรารู้ดีกันค่ะเพียงแต่ว่าเขาเนี่ยไม่ได้อยู่กับอูเสียแล้วก็คนอื่นๆต่อไปเท่านั้นเองนะคะก็แค่ห่างกันแค่20 ปีเบาๆค่ะต่อมานะคะหวานจะพาทุกท่านไปจบกันในเวอร์ชั่นละครไอเวอร์ชันละครเวอร์ชัน2021 เนี่ย ในตอนสุดท้ายนะคะในที่สุดเนี่ยไอ้ผู้คนจากทุกทิศทุกทางเลยมันก็มารวมกันที่นี่แล้วค่ะตำหนักทิพย์พิมานเมฆนะคะในส่วนไคลแม็กซ์ของสมุดบันทึกของผู้บุกรุกสุสานเนี่ยมันถูกถ่ายทำไอ้ตอนนี้ออกมาเป็นตอนที่ยืดเยื้อที่สุดเลยค่ะในเรื่องนะคะละครเราจะเห็นว่า จูเต๋อเข่าจอมวายร้ายก็มีส่วนร่วมในแผนการแล้วก็กลอุบายทั้งหมดที่เดิมก็มีไว้เพื่อที่คือมันอยากได้ความเป็นอมตะอันนี้ก็คือสิ่งที่เป็นจุดประสงค์ของ จูเต๋อเข่านะคะนี่คือความฝันสูงสุดของเขาเลยค่ะนี่ในที่สุดเนี่ยเต๋อเข่าเนี่ยนะคะก็ลักพาตัวอูเสียคือเอาตัวไปเลยเอาตัวไปด้วยคือเดิมทีเขาต้องการจะใช้ร่างกายแล้วก็เลือดของอูเสียนี่แหละนะคะแต่ว่ามาช่วยให้เขาเป็นอมตะแต่หลังจากที่เขาได้เข้าไปในวิหารอิ่นติ้งแล้วนะคะมันก็เกิดแบบปฏิกิริยาเนาะแบบจะกลายเป็นเถ้าถ่านอะไรเงี้ยนี่อูเสียค่ะก็ถูกคุณชายอ้วนของพวกเรานะคะพางจื่อลากออกไปได้ทันปลอดภัยซะก่อนแล้วก็ต้องไปผจญกับแมงป่องยักษ์อีกนะคะซึ่งก็มีแมงป่องอยู่ในโรงศพขนาดใหญ่ของ ตำหนักทิพย์พิมานเมฆคือของเทียนกงนี่แหละค่ะและโดยพื้นฐานแล้วนะคะคนเลวเท่านั้นถึงจะถูกแมงป่องตัวนี้ฆ่าค่ะก็เลยแน่นอนว่าพระเอกของพวกเรานะคะอูเสียแล้วก็เพื่อนคนอื่นๆจะไม่ตายและในที่สุดเนี่ยจางฉีหลิงก็รีบเข้าไปในนั้นนะคะเข้าไป ในตำหนักทิพย์พิมานเมฆนะคะก็คือวังมันเปิดได้เองโดยที่ไม่ต้องมีทหารหยินเลยค่ะทหารหยินคือทหารผีนะคะแล้วก็ไม่ต้องใช้ตราประทับผีอะไรใดๆทั้งสิ้นในเวอร์ชั่นละครค่ะนี่จูเต๋อเข่าก็ยืนอยู่กับอูเสียนะคะยืนอยู่ดีๆค่ะแล้วไอ้เต๋อเข่ามันก็ถูกดึงดูดเข้าไปในประตูส่วนอูเสียนั้นก็ยืนอยู่ที่เดิมสบายๆค่ะโอ้ยแต่ละอะไรก็ไม่รู้ค่ะอะไรสุดๆเลยนะคะจากนั้นจางฉีหลิงก็ไม่ได้พูดอะไรที่มันเกี่ยวกับจุดสำคัญเลยไม่ได้พูดเกี่ยวกับข้อตกลง20ปีอะไรเลยนะคะปล่อยตัวละครให้ลอยๆเอาไว้ค่ะในละครนะ แม้กระทั่งซานซูนะคะที่ปกติแล้วงานหลักของอูเสียก็คือต้องอาศัยการดำเนินเรื่องโดยการค้นหาซานซูนี่แหละเพื่อส่งเสริมอย่างเข้มแข็งนะคะสำหรับปมเรื่องแต่ไม่มีค่ะละครเรื่องนี้ไม่มีค่ะจบแบบไม่มีอะไรที่สามารถอธิบายได้เลยนะคะ สุดๆฉากนะคะสำหรับจางฉีหลิงต้องต่อสู้กับ คิงหวานหนูอ่ะท่านอ๋องไหมคะอ๋องหวานหนูก็ไม่มีเฉยเลยค่ะโอ้โหตายแล้วแล้วมันจะเรียกว่า บันทึกจอมโจร ขุดสุสานได้ยังไงคะมันจะเรียกว่าได้ยังไงเนี่ยแล้วอ๋องหวานหนูหายไปไหนคะคือในเวอร์ชันละครคือไม่ได้แสดงความลึกลับความพิเศษอะไรของประตูสำริดเลยค่ะแล้วก็สิ่งมหัศจรรย์ในตำหนักทิพย์พิมานเมฆนะคะในละครก็ไม่ว้าวค่ะไปเอาอะไรมาก็ไม่รู้ <laughs> อ่ะเรากลับไปที่นิยายกันดีกว่านิยายเรื่องนี้นะคะก็เขียนว่าเนี่ยเกนติ้งเทียนกงนะคะหรือว่าตำหนักทิพย์วิมานเมฆเป็นพระราชวังสวรรค์ที่ก่อตั้งโดยอาณาจักรเชียตะวันออกนะคะของวังจางไห่ค่ะวังจางไห่นะคะซึ่งก็ พวกเราก็จะได้รู้จากในนิยายในเรื่องนะคะว่า มีความสามารถที่จะช่วยทำให้เป็นอมตะได้ค่ะที่นี่นะคะตำหนักทิพย์วิมานเมฆดังนั้นนะคะเขาก็คือวังจางไห่เนี่ยก็คือต้องการที่จะฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะจุดประสงค์ของหวังจางไห่นั้นง่ายมากค่ะอย่างแรกคือเขาเนี่ยได้ทิ้งไว้เบื้องหลังก็คือเนี่ยไอ้ตำหนักทิพย์วิมานเมฆที่สามารถชุบชีวิตตัวเองได้อย่างแท้จริงนะคะเพราะเขามีความคิดว่าเขาสามารถจะกลับมามีชีวิตได้อีกค่ะเหตุผลที่2ก็คือเขาต้องการที่จะเปิดประตูทองสำริดออกมานะคะเพราะว่าการเปิดประตูทองสำริดเนี่ยมันต้องใช้กุญแจและการสังเวยด้วยเลือดของมนุษย์ค่ะประตูนี้เปิดได้ก็ต่อเมื่อมีคนตาย ใน ตำหนักทิพย์ วิมานเมฆนี้เท่านั้นนะคะต้องมีคนตายทีนี้เนี่ยไอ้ตำหนักทิพย์วิมานเมฆเนี่ยแท้จริงแล้วมันก็คือกับดักนั่นเองนะคะแล้วกับดักที่ตั้งขึ้นโดยหวังจางไห่นี่แหละค่ะก็หวังจางไห่รู้ดีว่าครอบครัวตระกูลหวังของเขาเนี่ยจะถูกส่งต่อไปยังโลกใบนี้คือจะมีการดำรงตระกูลไว้ได้ยาวนานหรือไม่มีการส่งต่อลูกๆหลานๆไปยังรุ่นอื่นๆหรือไม่นะคะเขากังวลมากเพราะมันมีโอกาสเป็นไปได้มากว่าตระกูลหวังของเขาจะถูกฆ่าโดยตระกูลจางค่ะย้ำอีกครั้งนะคะเขากลัวว่าตระกูลของพวกเขาจะถูกฆ่าโดยตระกูลจางดังนั้นเขาก็เลยต้องทิ้งตัวแทนไว้เบื้องหลังนอกเหนือจากตระกูลหวังคือตัวเขาเองแล้วนะคะคือผู้เล่นที่เขาเตรียมไว้รับมือกับคนตระกูลจางก็คือคิงหวานหนูค่ะก็คืออ๋องหวานหนูนะคะนั่นเองนี่หวานก็หวังว่าจะช่วยให้ท่านที่งงกับละครเรื่องนี้ได้เข้าใจเรื่องราวมากขึ้นนะคะก็หวานย้ำอีกทีว่าทุกคนเนี่ยไม่ควรจะคิดว่านวนิยายต้นฉบับนั้นไม่ดีเพราะละครออนไลน์ที่สร้างออกมาไม่ดีนะคะ เนี่ยเวอร์ชั่นปี 2021 นะคะตอนตำหนักทิพย์วิมานเมฆเนี่ย สร้างมาได้แย่มากค่ะไม่ได้อิงอะไรจุดสำคัญอะไรมาจากนิยายต้นฉบับเลยนะคะเอาจริงๆค่ะสำหรับ episode นี้แอดหวานลาไปก่อนนะคะมาบ่นค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ